ควายตีก็ไม่ออกไอ้สัตว์เหี้ยกะควายเหี้ยสักสร้างไอ้เหี้ยสักสร้างมาลูกปังปังไอ้เหี้ยสตาร์ตาไอ้เหี้ยเต็มไอ้สัตว์เล่นอย่าเต็มอย่าเต็มไอ้สัตว์เสียมึงอย่าเต็มไอ้สัตว์
วันนี้เรามาชำระล้างเมือง STAR TOWN ให้สะอาดขึ้นนะครับวันนี้ไดมอนด์เฮดแล้วก็ตองคิงได้ลงไปเป็นลีกอูดเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ไม่สามารถขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกได้อีกต่อไป
ขึ้นมาคำข้างหน้าไปคำข้างหน้าไปคำข้างหน้าไปคำข้างหน้า ไปคำข้างหน้าไวๆไปคำข้างหน้าไปคำข้างหน้าไปคำข้างหน้าเนี่ยไปคำข้างหน้าไปคำข้างหน้า ไปคำข้างหน้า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 ให้หมดไปคำข้างหน้า แผ่ไว้แผ่ไว้มาซ้ายมาซ้ายอย่าหลุดขวาไปซ้ายไปซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายขวาอย่าเยอะขวาอย่าเยอะไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายขวาอย่าเยอะฟังกูขวาอย่าเยอะไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายขวาอย่าเยอะเพื่อนชนแล้วไปเติมเพื่อนกันไว้ดิเติมเพื่อนกันไว้หน่อยดึงส่งมาด้วยดึงส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมาด้วยดึงส่งมาด้วยมันตายเยอะมันตายเยอะดึงส่งมาหน่อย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  ดึงส่งมาหน่อยดึงส่งอย่าลงตัวเดียวกันไปตามกลางไฟอย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกันดึงส่งมาดึงส่งมาอย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกันดึงไอ้เฉินมา ดึงไอ้เฉินด้วยดึงไอ้เฉินด้วย ต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยต่อศพไปต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยเติมกลางไฟได้หน่อยฟังกูเติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อย ดึงศพมันมาดึงศพมันมากูต่อศพไปกูต่อศพไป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 มันตายเยอะมันตายเยอะดึงศพมันมาดึงศพมันมา ต่อศพไปต่อศพไปต่อศพไปต่อต่อศพไปต่อศพไปต่อศพไป จุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อยพี่ใส่พี่ใส่กูพี่กูเพื่อนก่อนเฮ้ย พี่ใส่ตายพี่ใส่ตายจุบเพื่อนก่อนเพื่อนตายสองคนจุบเพื่อนดิจุบเพื่อนก่อนกลางไฟจุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อย จุบเพื่อนก่อนดึงเฮ้ยดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนอุ้มส่งมันไปด้วยอุ้มส่งไปด้วยอุ้มส่งไปด้วย ใจเย็นใจเย็น กลางไฟไหวกลางไฟไหวกลางไฟไหว กูเสียงกูกูเสียงกูมันตายมันตายจุบเพื่อนก่อนมาเติมกลางไฟ เล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายเพื่อนใจเย็นเล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายกลางไฟไปเล่นฝั่งซ้ายกลางไฟไปเล่นฝั่งซ้ายกลางไฟเยอะไปเพื่อนฝั่งกูไปเล่นฝั่งซ้ายไปเล่นฝั่งซ้ายไปเล่นฝั่งซ้ายค่อยๆเล่นไปเล่นฝั่งซ้ายคือแล้วคือแล้วเล่นฝั่งซ้าย โถมมาซ้ายโถมมาซ้ายฝั่งกูแหนบอกเพื่อนเลยโถมไปซ้ายโถมไปซ้ายมันคือแล้วโถมไปซ้าย เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้ใจเย็น
ใจเย็นเพื่อน
แม็กกะพูแม็กกะพูแม็กกะพู
โถมไปซ้ายมันคือแล้วมันคือแล้วมันสวยขัดไปขัดไปโถมไปซ้ายมันคือแล้วใจเย็นใจเย็นทำอะไรมีสติเพื่อนมีสติเยอะมีสติเยอะทำอะไรเราไม่ได้มันทำอะไรเราไม่ได้ใจเย็นทำอะไรเราไม่ได้ ไปเล่นฝั่งซ้ายไปเล่นฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งซ้ายเอ้ยไปเล่นวงใหญ่ไปเล่นวงใหญ่ใจเย็น
หลังบ้านหลังบ้านมันจะแตกนะหลังบ้านมันจะแตกนะ
เล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งซ้ายดิกูไหมค่อยๆมองมองมองเยอะๆมองเยอะค่อยเล่นเปลี่ยนมีเล่นได้มองเยอะๆมองเยอะ
ไม่ต้องชูเพื่อนด้วยนะเว้ยมันไปรีฝั่งขวาเยอะฝั่งขวา
คนอื่นคนอื่นรีบรีบรีบกลับมาเร็ว
โอ้เพื่อนไอ้แหนบตีกู ไอ้แหนบตีกูทำไมอะแหนบเว้ยโอ้ ไอ้แหนบตีกูทำไมอะแหนบเว้ยแหนบตีกูทำไม อีอะ แง่แหนม ไอสัตว์เอ้ยกูสาไม่ตายเพราะมันนี่เฮีย
เหี้ยอะไรตายวันนี้
พี่เคนไปเอามันดิไปเอามันดิมันมันแอคไอ้สัตว์เอามันดิ
ได้น้องเลยพี่ มาขวามาขวามึงไฟบ้านหน่อย
มากเรา
แพ้แล้วน้องมึงแพ้แล้ว มึงแพ้แล้วกูชุบปืนอ่ะกูชุบปืนขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้น้องไหวป่ะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเจเหี้ยโง่ปืนตัวโง่
ไหวเปล่าไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยขโลไอ้สัตว์ควายตีก็ไม่ออกไอ้สัตว์เหี้ยกะควายเหี้ยสักสักไอ้เหี้ยสักสักมาลูกปังปังไอ้เหี้ย STAR TOWN ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายเหี้ยขยะไอ้สัตว์ของเหลือไอ้เหี้ยเหี้ยของเหลือเมื่อ STAR TOWN มึงแพ้กูแล้วไอ้ควายมึงแพ้กูแล้วไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้สัตว์เป็นไงล่ะรวมมารวมมาแล้วกูกระทืบตายคาตีเลยขยะไอ้ควายไอ้สัตว์เหี้ยเสียงอย่าเต็มไอ้สัตว์เสียงมึงอย่าเต็มไอ้สัตว์เสียงมึงอย่าเต็มไอ้ขยะเสียงมึงอย่าเต็มไอ้สัตว์เต็มแน่ไอ้ควายมีตัวถ่วงไอ้เหี้ยเหี้ยตองควายไอ้สัตว์เหี้ยตองควายเหี้ยแกงขี้ข้าควายขี้ข้าเมือง STAR TOWN ตลอดกาลไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นวัชพืชไอ้สัตว์ไม่ได้แสงจะตายไปเหี้ยขยะไอ้ควายเหี้ยเศษซาก STAR TOWN ไอ้สัตว์ขยะ ไอ้เหี้ยเต็มไอ้สัตว์เล่นอย่าเต็มอย่าเต็มไอ้สัตว์เสียงมึงอย่าเต็มไอ้สัตว์เสียงมึงอย่าเต็มไอ้ขยะไอ้สัตว์เสียงมึงเต็มแดงเนี่ยไอ้เหี้ยควายขยะไอ้เหี้ยผวาเนี่ยไอ้สัตว์แล้วพวกกูเนี่ยกระทืบตายคาตีนเนี่ยขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยเป็นไงไอ้สัตว์ลงเข้ามาตายเนี่ยไอ้สัตว์ลงเข้ามาตายไอ้ขยะเหี้ยฟังกูยาวๆครับคืนนี้ฟังกูยาวๆไอ้ขยะควายเหี้ยกากไอ้เหี้ยเหี้ยแก๊งศูนย์รวมแก๊งแตกเหี้ยตกอับไอ้เหี้ยควายเหี้ยศูนย์รวมตกอับเมือง STAR TOWN ไอ้ขยะไอ้ควายควายเหี้ยกุยไอ้เหี้ยทุยสัตว์ไปมึงกลับกินหญ้าบ้านเกิดไปขยะไอ้ควายมากลับไปกินหญ้าบ้านเกิดมึงขยะไอ้เหี้ยเหี้ยกากไอ้สัตว์ไปไปไปกลับไปกินหญ้าบ้านเกิดมึงไอ้ขยะไอ้ควายเหี้ยแสงซ่า STAR TOWN เหี้ยของเหลือ ควายลวงกันมาตายเหี้ยลวงมาโดดโดดกูกระทืบตายคาตีนไอ้เหี้ยควายตายคาบ้าน เหี้ยสกอร์ดับอนาถคาที่ควาย
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเอามาแล้วออกมาออกมาออกมา มีใครมีข้าวไหมเพื่อนขอข้าวหน่อยได้ไหม มีมีใครมีข้าวไหมผมหัวชมพูขอข้าวหน่อยได้
สัตว์กูสะใจจัดกูด่าเละ บอกเลย ด่าถูกกดด้วยไอ้สัตว์กูหลุดไรเปล่า
ไอเจไอเจ
สัตว์
กูกูสาไปดับ
โคตรสวยเลยแม่งขี้หลังผมไอ้เหี้ยอย่างเหลือ
แต่แต่แต่จบนี่พี่กลับไปเข้าสเต็ปโหดเราต้องตีกันเองนะ
อะไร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 
อะไรอะไรกระตาเจออยู่นี่นะอยู่อยู่ยาวนะอยู่ยาวนะ
มึงไงบัส
เจเจไอเจเจไอเจเจอยู่ไหนครับเจเจเพื่อนเลิฟ
รอเนี่ย
เอาผาดอยู่ไหนเพื่อนเอาผาด
ไอ้เหี้ยกูด่าแม่งสะใจจัดอะเมื่อกี้กูบอกไอ้เหี้ยกูด่าแม่งเละไอ้เหี้ยกูแรปให้แม่งฟังไอ้สัตว์แม่งฟังไม่ทันไอ้สัตว์กูรัวไอ้เหี้ยกูรัวเหมือนตาลิบันไอ้ไอ้ไอ้คอบ้า ไอ้ไอ้เหี้ยสิบ้าไอ้เหี้ยกูแบบไอ้เหี้ยกูด่ามันรัวเหมือนตาลิบันอะมันโดนชกหน้ารัวๆไอ้เหี้ยโดนทุกดอกอะกูบอกเลย
ไม่ดูเหี้ยเลย
กลับไปอยู่ในหลุมมึงต่อเออไอ้เหี้ยกูไอ้แก๊งกาก
ตั้งแต่เราแม่งแก้กันมาแม่งไอ้จัดยากไอ้น้องยาก
โอ้โหแดกแดกพวกกูยากหน่อยหนู
เลยผมเดินแบบมือเปล่าอะ
ยากหน่อยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จะแล้วว่าพลังแฝงของเราแม่งแก้ไอ้เหี้ยสายแก้ไอ้เหี้ย
ดีดีชีวิตกูไม่เคยแพ้ไอ้ดับเบิลเฮด
กูขอถามอะไรหน่อยดิปืนโหดไหมเพื่อนกูถามมันด้วยไอ้เหี้ยแรงหนึ่งไอ้เหี้ยแรงหนึ่งกินควย คืออะไรเพื่อน
มันโง่
ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงคนเดียวเลย
ปืนแม่งห้ากระบอกหันมาโฟกัสพวกกูหมดเลยยิงตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามไฟไม่ยิงเลย
เขาบอกเขาเป็นที่หนึ่ง STAR TOWN จริงบ้าที่หนึ่งสตาร์ทาว
โอ้โหไว้ก่อนเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนอยู่ลีกอูดอะ
ไอ้เหี้ยเกมเล่นปืนโง่
โง่จะโอ้โหเหี้ยนั่นตัวแกะตัวโง่เลย
มือนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พวกกู
ตัวไร้ประโยชน์เลยตัวโง่เลยเหี้ยมึงพาเมียกันมาตายเหี้ยมึงโอ้โหเหี้ยผัวเมียตายคู่กันเลยสัตว์ตายคาสนามรบไปเหี้ย
ร้านชมพูว่างนะ
กลางว่างนะร้านกลางว่างนะ
ร้านชมพูว่าง
กูสองว่างสองกูสอง
ฮัลโหล
ว่างร้านชมพูว่างมาหน่อยร้าน
ฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้ตะเก็ตอ่ะมันมันล้มอยู่แล้วบักมีมันซ้ำตะเก็ตตายเอาตะเก็ตอดเล่นอ่ะ
มามาร้านชมพูหน่อยสามสี่คนอ่ะ
เอ้ยมันหน้าแลนด์เหรอมีมีป่ะกับร้านหน้าแลนด์ร้านหน้าแลนด์หน้าแลนด์
ฮัลโหลครับห้าสิบคนที่ใครถ่าย story tag ให้หมดเลยนะครับ
ห้าสิบคนต้องแท็กห้าสิบคนนะพี่ใครเป็นคนลงอ่ะ
หมดเลยนะครับใครไม่แท็ก
ใครไม่แท็กกูกูงอน
รู้เรื่อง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 
ไม่ก็แทนที่ใครลงใช่บ้านเลยเราก็ไปแคปกันเองอ่ะไม่ดีเหรอ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวลง
ไม่เท่ไม่เท่
เดี๋ยวนะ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 
โอ้ย
ลงให้งานหล่อไม่มีพลาดงานหล่อ
วันนี้เรามาชำระล้างเมือง STAR TOWN ให้สะอาดขึ้นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแหนม บี ทู ซิมบ้านะครับวันนี้
สวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาชำระล้างเมือง STAR TOWN ให้มันน่าอยู่มากขึ้นสะอาดมากขึ้นนะครับ
เราก็เป็นอันดับหนึ่งของสตาร์
ถูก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 ต้องครับตอนนี้ไดมอนด์เฮดแล้วก็ตองคิงได้ลงไปเป็นลีกอูดเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ไม่สามารถขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกได้อีกต่อไป เอออะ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 
แสงแสงรถเมฆออกมาแล้วว่ะ
แม่งไปวัดจะพืชเลยไม่ได้แสงจะตายเหมือนถั่วงอกอ่ะ
เขียวดี
ไอ้เหี้ย กูได้ เอาจัดเลย
เจสีน้ำตาลเจสีน้ำตาล
ไปไปดิปะ ไหนอะ เฮ้ยกูตาย โอ้โหเฮียโดนเนินไอ้สัส จบแล้วครับจบแล้วจุดสอง เอาแพ้เหรอ เอายังไม่แพ้ รู้ยังใครหัวเมืองอะ ไม่รู้อะไม่น่าไม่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 รู้คุยไปน่าคุยมั้ง ผมไม่ได้ล้างกันก่อน
สองห้าสองเก้าครับ